กับวาสนา
ครับ
แต่ว่ากลับเด้อขึ้นเด้อขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเด้อก็ยังบอกเนาะ
อืมนี่แหละครับผม
แต่ว่ามันออกไปเราบ่นำเลย
ครับผม บุญมีแต่กำบังเนาะปู่เนาะ
อ่าหุ่นมีแต่กำบัง
ครับผม
งวดนี่ก็มาอยู่สิบเก้า กับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามแนวทางของปู่สอน นะครับเนาะ ปู่สอนแดงจึงขึงครับงวดที่แล้วปู่ให้สี่เจ็ดไปคู่เดียว ครับ เอฟ ซี ครับ บอกให้สี่เจ็ดไปคู่เดียวคอรอออกสี่หกของปู่ครับ เอฟ ซี ครับ เป็นเลขร้อยมานะครับแล้วเลขฝันบ่เป็นเลขฝันครับเป็นเลขร้อยมาเลขสมาธิของปู่สอนของปู่เพิ่นสิมีแค่นี้ตลอดครับพี่คู่เดียว นะครับเนาะ แต่ว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับพี่ครับเพราะว่า ปูว่า ถ้ามันบ่ตรงมันก็มีขึ้นมีลงก็จักว่าสิขึ้นสิลงตัวไหนเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้จักคือกันครับพี่ครับแต่ว่าปู่เพิ่นให้คู่เดียวเพิ่นนั่งสมาธิเลขลอยมาสองตัวแดงจึงครึงครับพี่ครับ มาหาปู่ยังไม่ในปู่เพิ่นสิให้จังซี่แหละครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับอยู่ที่ครับตามโค้งสุดท้ายเลยครับเพราะว่าของปูนี่บ่มีอ่า บ่มีหลายตัวครับอยู่ที่ครับที่เป็น โค้งสุดท้ายเลยนะครับเนาะ มีตัวเดียวชุดเดียวมาเอาคันมาตะตองวดจังซี่ปุ๊บนี่กะบ่มีเลยครับคือว่าเพิ่นบ่ทันนั่งสมาธิบ่ทันได้ลอยมา แต่ว่าคันมาฮอดอ่ามาฮอดไอ้โค้งสุดท้ายจังซี่นะครับเนาะเฮามาเอาเทื่อเดียวโลดครับค่อยสิบ่ลืมคันเอาตะตองวดนี่ปู่ว่านี่มันอยากลืมว่าซั่นนะครับเนาะอืมกะ หลังจากไปทำบุญมาออกพรรษาเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับอืม ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เพราะว่า เฮา นานๆทีนะครับเนาะก็สิได้ ทำบุญใหญ่กันครั้งหนึ่งคือ วันออกพรรษาพระพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จลงมานะครับ เอฟ ซี ครับ เอาบาดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ครับ สิพาเข้าไปหาปู่ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ วิเคราะห์ดีๆครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเลขของปู่นี่ มีแค่ สองตัวเท่านั้นครับบ่หลายครับ เอฟ ซี ครับ ครับปู่เพิ่นกำลังถ่ายอยู่ลูกหลานก็มาเล่นน้ำลายว่าซั่นว่า นะครับเนาะ หลานหน่อยหลานยังก็มาหลายอยู่ พากันมาแตกแซวอยู่ในน้ำปูนี่ล่ะ เอฟ ซี ครับ
โอ้ยนาย
อืมเห็นจัง
บอกเรียกรถบ่เอาเด้บ่ได้เนาะ
เออ โอ้เนาะปูเนาะ
แทนที่สิได้
เออวาสนาเนาะปู
มันก็บ่ ไปกันนะ
อืมมันขึ้นอยู่กับวาสนาล่ะปูเอ้ย
เออขึ้นกับวาสนาแต่ว่ากลับเด้อขึ้นเด้อขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเด้อก็ยังบอกเนาะ
ครับ อืมนี่แหละครับ
แต่ว่ามันออกไปแล้วบ่นำเลย
ครับผม บุญมีแต่กำบังเนาะปูเนาะ
เออหุ่นมีแต่กำบัง
ครับผม โอ้ยบักหลานน้อยบอกเลขตัวใดก่อนนะ อันนี้ลูกหลานของปูคนมาเล่นน้ำครับพี่ครับมาเล่นน้ำ
โอ้ยบ่ทันเป็นอีหยังดอก <laughs> มีแต่เล่นแต่หัวซื่อๆ
เออ เออ มาหาเล่นให้กินขนมน้ำปู
เออ
อ้าวสองสาม อยู่ในเอิกกันสองสามมันนะ อืม
จังบอกเจ้าจะ
ไหนล่ะเบิ่งดูเอาแขนดอกด้วยน่ะกอดอยู่น่ะ
ศูนย์เดียว
ป้าดโทษน่ะ
เด
ออกตัวไหนลูก
ออกเดอเดอเดอศูนย์ ตัวศูนย์
เออเออตัวไหนลูก
ตัวศูนย์
ตัวดูน ดูนยังลูก ดูนยัง เอออ่า
ศูนย์สองสี่
โอ้
สอง
ศูนย์สอง เอาศูนย์สองมาสั่นครับอยู่ซี่ครับอ่า ศูนย์สองสามสองอยู่นะเอิกนะครับเด้อดำปื้อปื้ออยู่
เออ
ปูเป็นยังไงปูงวดเนี่ย
อ่า งวดนี้ก็มาอยู่สิบเก้า กับห้าเก้านะ
สิบเก้ากับหาเก้า
นั่นล่ะ
เห็นมากสองคูเลยบ่ปูงวดนี่
เป็นสองคู่นะ
โอ้มีบนมีลางพร้อม
มีบุญมีลางแต่ว่าจักมันสิเป็นตัวใดนะแต่ว่า
อืม ครับผม
งวดนี้บ่พลาดเออ
โอ้โอ้งวดนี้เห็นคักบ่ปู
เห็นคัก
ออกพรรษาแล้วเพิ่นมาให้ปูบ่ติ
เออ
อืม
เออ
คนมาหลายบ่ปูเขามันออกพรรษา
หลาย
อืม
ก็จะต้องมาฟังเทศน์
อืมครับผม
ฟังอันนี้นั่นดีอยู่
อืม
คนหลายอยู่ออกพรรษา
ครับอืม
อย่ายืนเบื้องก็เจ้าเลย
อืม
ล่ะ ก็พวกแกเอ็น พวกแกเอ็น
ปูนั่งสมาธิคือเก่าบ่
เออสมาธิคือเขานะ แต่ว่าจนได้ก็เห็นมาเป็นสิบเก้า
คู่ใดมันมาก่อนปู
กับห้าเก้าเลยนะ
คู่แรกมาก่อนบ่
เออแต่ว่าหังบ่ว่าบุญว่าล่างนี่หังมาจั่งซั่นนะ
อืม ครับ อืม ให้ เอฟ ซี ตัดเอาเนาะปูเนาะ
อ่า
ร้อยร้อยมาตัวแรกนี่
ลอยมาตัวแรกเป็นสิบเก้า
หนึ่งเก้า
อ่า บาดนี้เห็นเจ็ดสองเนี่ยมันเป็นห้าเก้านะ
ห้าเก้า อืม อืม
เนี่ยมันเป็นมาจั่งซี้เลยนะบ่ได้
นี่ ครับ อืมเอา
เออ
เอฟ ซี กลับหัวให้พร้อมครับ
<laughs>
เพราะว่าของปูนี่
เออ
ส่วนหลายที่เป็นตัวเดียวหันละแต่ว่าให้กลับหัวมันเม็ดเลขเก้าเนี่ย
อา มันน่ะกลับหน้ากลับหลังเนาะ
เออมันไม่เลขเก้าเนี่ยมันต้องกลับเนาะปูเนาะ
กลับมาละ
อืม
เที่ยเที่ยว่าเป็นเก้านี่มันเป็นหกก็ได้นะ
ครับอืม
คือจั่งงวดที่แล้วมามันเป็นว่า บอกว่าสี่สี่เจ็ด
ครับ
สี่แปดก็ยังมาออกหกสี่หกเนาะ
ครับผมมันมันมันลงแต้มหนึ่งว่าติปู
<laughs> มันลงแต้มหนึ่งก็ยังว่า
อืมบาดนี้เอาหัวลงให้มันเลยเนาะปูเนาะ
<laughs> เอาหัวลงให้มันบาด
เออครับผมอืมวางงวดแล้วสี่หกเอ้ยสี่เจ็ดมาออกสี่หกแต้มเดียวผิดแต้มเดียว
อ่า นั่นล่ะ เพราะว่าบัดเอ้ามันคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นเนาะ
อืมอืม
กลับกันเลยก็ยังว่า
ครับอืมเห็นว่าโอ้งวดนี้ปูมีทั้งบนทั้งล่างพร้อม
เออทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ครับ
เจ๊เจ๊
เห็นว่าทั้งบนทั้งล่างพร้อม เอฟ ซี ครับของปู่สอนเพิ่นนะครับเนาะอืมเอาอ่าตัวปูน่ะยืนไล่ซ้ายอยู่อืม
<laughs> พากันนั่งพากันนั่งพากันไปนั่ง
เออ เออ
แล้วยืน <laughs> เออ
หลานหน่อยอืม
ยายเอ็นแต่เอ็นแต่เอ็น
มาแต่ไสมาแต่บ้านติ
อันครับผมเพิ่งออกจากบ้านปู่มื้อนี้ว่ามันนั่นออกสวยจักหน่อยเพราะว่าออกพรรษาเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่
เออออกพรรษาแล้ว
ครับก็เลยออกมาสายจักหน่อยออกค่อยสายจังซี่ล่ะปู่ค่อยโชคดีอืม
บ่ได้บาดพรรษาเนาะ
ครับเบิดพรรษาแล้วบัดนี้
อ่า
ภูมิที่เพิ่นก็สิออกมาบอกได้เนาะปู่
อ่า
ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
หัวน้องสิแตกแล้วน่ะ
เออภูมิ
หัวน้องสิถูกปูน
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจำศีลเนาะปู่เนาะ
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็ออกมาบอกได้ละบัดนี้คือสิตรงคักเนาะปู่งวดนี้
จังว่านี่ล่ะ
อืม
ลองฟังเบิ่ง
ครับผม
สิว่าตรงสิเลยก็บ่แม่น
อืม
มันกลับตัวตัวหน้าตัวหลังอะนะก็
ย่านมัน ครับผมย่านมันมีขึ้นมีลงซั่นบ่ปู่อืมอืมครับ
ฉะนั้นฟังเบิ่งซะก่อน
เอฟ ซี ครับปู่สอนแดงครับ เอฟ ซี ครับงวดที่แล้วให้สี่เจ็ดไปตัวเดียวอ่าก็มาออกสี่หกสามครับ เอฟ ซี ครับงวดนี้เอาหัวลงให้ปู่พร้อม
<laughs>
อ่าปู่บอกว่าหนึ่งเก้าร้อยมาก่อนคู่หนึ่งครับคู่ที่สองนี่เป็นห้าเก้านะครับเนาะก็เลยมีสี่คู่บัดนี้ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหกห้าเก้าห้าหกครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อันปูนั่งอยู่ใน
ในกุฏนี่แหละ
ในกุฏิปูเนี่ย
อ่า
โอ้ครับ
เอ๊ะว่าหนู
ลอยมาเลยบ่ปู
เออลอยมาเลยนะ
ปูงวดนี้มันเป็นสีหยังปู
มันเป็นสีแดง
สีแดงคือเก่า
เออ สีแดงคือเก่า
อืมครับอืมเป็นสีแดงคือเก่าว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเลขปูนี่ส่วนหลายลอยมานี่สิเป็นแต่สีแดงองลงองลงมาหรอว่าซั่นอืม อืม
ยาว
เอามักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อมักสอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับตั้งช่องผู้เฒ่าพารวยนะครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเด้อ
อ่า
เอฟ ซี ประจำเฮาอยู่ก็บ่ต้องกดครับกดแต่แชร์อย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับแชร์ไปเลยครับแชร์รัวๆแชร์ให้ผู้เฒ่าพารวยนะครับแชร์ให้พ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ ให้โศกให้หมานออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วหลังจากทำบุญแล้วก็รับทรัพย์ไปนำกันเนาะปู่เนาะ
อ่า อ่า
ครับผม
ถ้าเก่ามันบ่พลาดนะคันออกพรรษานะ
ครับผม
หัวเลย
เอฟ ซี ก็ แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับขั้นเตรียมปากกามาจด อ่าจดไว้เด้อครับเด้อถ้าจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้สำหรับผู้เฒ่าเฮานี่จดบ่ทันหรอกครับ เอฟ ซี ครับ มีแต่แคปหน้าจออย่างนี้โอ้แคปหน้าจอบ่เป็นมีแต่กดอย่างเดียว
อ่า
<laughs> เอามีมีแต่จดอย่างเดียว
อ่า
<laughs> เอาปากกาดินสอมาจดไว้ครับผู้เฒ่าเฮาเนาะครับเนาะถ้าผู้เฒ่าบางคนก็เก่งเก่งเด้ โอ้ยอย่ามาว่าเด้อว่าซั่นพ่อไหวซั่นว่า ซ้ำนี่ซื่อๆว่าซั่นเมียเฮ็ดเป็นแล้วว่าซั่น <laughs>
อ่า
เดี๋ยวไอ้มา
ลูกหลานมันสอนให้แล้วว่าซั่นว่าได้แข็งๆเลยครับ
อาบอก
เอฟ ซี ครับพรรษาลาพระเจ้าโชคมานกสิมาบัดนี้เนาะครับเนาะ
อาไปไปเอามาอยู่บอก
หลังจากเขาทำบุญแล้ว อธิษฐานเอาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
แม่
เอฟ ซี ครับให้มีโชคมีหมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนครับ
ไม่บอก มาก็บอก โอ้ แม่ไม่ขูดด้วยนะ
เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิ
อ่า
ไม่เอาเขาบอกขูดไป
ปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไม่จำมือเล็บ